หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ครับผม พระมหาอดิศักดิ์ อุปวัฒโนนะครับ ขออนุญาตถ่ายภาพบรรยากาศที่กับปิยภูมิโรงครัวนะครับ ญาติโยมกำลังช่วยกันจัดภัตตาหารนะครับ วันนี้พระเดชพระคุณหลวงตา พร้อมด้วยคณะสงฆ์นะครับ บิณฑบาตภายในวัดนะครับ เด้อนะครับ ตอนนี้พระเดชพระคุณหลวงตากำลังประชาสัมพันธ์นะครับ แต่ว่าครูบาอาจารย์วัดบ้านเก่าบ่อนะครับ ได้รับการอาราธนานะครับ ไปโปรดสายทานศรัทธาหลายที่ด้วยกันนะครับ วัดเก่าภูดินถิ่นธรรมนะครับ วัดป่าโนนยางนะครับ โอ้ หลายต่อหลายที่ด้วยกันนะครับ วันนี้นะครับ ญาติโยมนำเอารถนะครับ มารออยู่ที่หอแก้วนู่นนะครับ รอรับครูบาอาจารย์เพื่อจะไปฉลองศรัทธานะครับ ที่วัดตัวเองมีพระไม่มากนะครับ พระสามสี่รูปนะครับ โยมเห็นพระที่วัดบ้านเก่าบ่อเยอะนะครับ ก็เลยอาราธนาไปนะครับ วัดละหนึ่งคันรถ สองคันรถนะครับ ครูบาอาจารย์ที่เดินทางไปที่อื่นก็ประมาณ 30 ถึง 40 รูปนะครับ เหลือไว้วัดบ้านเก่าบ่อก็ประมาณ 90 กว่ารูปนะครับ
นั่งตามเก้าอี้นั่นแหละเลย
เด้อ นี่นะครับ ญาติโยมกำลังมาเตรียมภัตตาหารนะครับ เพื่อจะได้ใส่บาตรนะครับ ใส่บาตรแล้วค่อยมาฉันนะครับ เด้อ วันนี้พระเดชพระคุณหลวงตานะครับ ให้ลูกศิษย์ลูกหานะครับ ออกรับบิณฑบาตนะครับ มีลูกศิษย์ลูกหาที่เดินทางนะครับ ไปรับพัดนะครับ พระอาจารย์มหาวิโรจน์ วิโรจโนนะครับ เปรียญธรรม 9 ประโยค รูปที่ 2 ของวัดบ้านเก่าบ่อนะครับ แต่ว่าลงชื่อในวัดโมลีโลกยารามนะครับ ลงชื่อสอบนะครับ รูปแรกของวัดจริงๆ คือพระอาจารย์มหาวิรัต วิรัตโนนะครับ ลงชื่อวัดบ้านเก่าบ่อ สอบในนามของวัดบ้านเก่าบ่อ อำเภอหัวตะพาน จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ เป็นประโยค 9 รูปแรกของจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ ที่ลงชื่อสอบในพื้นที่จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ แต่ว่าที่เป็นประโยค 9 ที่ไปสอบในวัดอื่นนะครับ ลงชื่อของวัดอื่นนั้น สำนักอื่นนั้นอาจจะมีเยอะอยู่นะครับ แต่ว่าที่ลงชื่อของวัดบ้านเก่าบ่อนะครับ ตำบลหนองแก้ว อำเภอหัวตะพาน จังหวัดอำนาจเจริญนี้นะครับ มีรูปเดียวนี่นะครับ เด้อ เป็นบรรยากาศช่วงเช้าๆ นะครับ โยมกำลังสาละวนกับการจัดภัตตาหารนะครับ หลังจากไปบิณฑบาตมานะครับ จากนั้นก็จะมารวมกันตรงนี้นะครับ พระอาจารย์มหาพงษ์พันธ์ อัคควังโสนะครับ กำลังเตรียม เจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์นะครับ เด้อนะครับ จะได้มีพิธีต้อนรับนะครับ เปรียญธรรม 9 ประโยคผู้ยิ่งใหญ่นะครับ ไปรับพัดมาที่วัดพระแก้วนะครับ ได้รับความเมตตานะครับ จากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ มอบ ทรงเมตตาพระราชทานพัดยศให้นะครับ เด้อ พัดเปรียญธรรม 9 ประโยคนะครับ กำลังเตรียมรออยู่ตรงนี้ ไม่รู้เดินทางถึงไหนแล้วนะครับ วันนี้อาจจะเป็นวันที่พิเศษนะครับ เด้อ เอา ขอหยุดการถ่ายวิดีโอตรงนี้นะครับ จะได้ไปเริ่มต้นถ่ายครูบาอาจารย์ ถ่ายภาพครูบาอาจารย์ออกบิณฑบาตนะครับ
ย้ำอีก <coughs> ห่มผ้าใส่ผ้าสังฆาฏิเรียบร้อย
วันนี้พระเดชพระคุณหลวงตาจะได้แจกข้าวสารด้วยนะครับ
บูชา
นี่นะครับ ญาติโยมนะครับ นำภัตตาหารนะครับ มาวัดนะครับ นี่ ทำเป็นหม้อมาเลยนะครับ นี่นะครับ
บิณฑบาต
เด้อนะครับ แม่ใหญ่ไว้นี่นะครับ สาธุอนุโมทนานะครับ
เลย
โยมผู้ให้การอุปถัมภ์ค้ำชูวัดวาพระศาสนานี่นะครับ เด้อ เอา ขอหยุดการถ่ายวิดีโอครั้งที่สองเด้อ
รวมกันที่